ก็ดีบ้า
จะรีบฆ่าได้ไหม
อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟนะอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ
น่ากลัว
เซิร์ฟเซิร์ฟครับเซิร์ฟเซิร์ฟ
ทำไมเราไม่เห็นฆาตกรอยู่ในกลุ่ม
โอเค
ไม่เห็นสิ
ไม่เห็นนะสิ
ไม่เห็นเลยไม่รู้เลยมันเป็นใคร
เพราะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
แต่เราอะเห็น
อ๋อ
Gibpuri
ใช่คนซ่านเห็น
อะไร
คุณอยู่ไหน
คุณแบ่งช่วยด้วย
อยู่ในตู้ซักผ้า
ไอ้ไม่รู้ไปแล้ว
โซ ราอยู่ไหนนิวคุงอยู่ไหน
อยู่ในใจทุกคนไม่ต้องห่วง
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดแล้ว
โอเค
อ๋อ
ข้าอยู่ที่ไหนที่นี่มัน
เฮ้ย
ก็คือหนุ่มแว่น
ทุกคน
ทำไมป่าเป็นทำไมหมอกเป็นสีเขียว
อะไรครับ
พจมานอยู่คนเดียวสวัสดีค่ะ
โอ้อะไร ตาเอ๋นี่ใครอ่ะ
ใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่ตรงนั้น
คุณแบงค์
เอ้ยอยู่ด้วยกันหมดเลยดิใช่ไหมข้างหลังไม่มี
เฮ้ย
แบงค์
อยู่ด้วยกันหมดเลย
เอออยู่ด้วยกันหมดเลยเออไปไปไป
โอ้
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันหมดไม่ใช่มีอีกคนหนึ่ง
อะใครเป็นขึ้นไป
เอา
อยู่ด้วยกัน
เราต้องหา generator ก่อนท่าน
อยู่ไหนนำทางไหนคุณแบ๊กคนไหนอะ
คุณแบงค์
ผมไอ
ป้า
แว่นป้าก็ป้าก็ป้า
แว่นป้าแว่น
ปาแว่นอะ
ปอแว่นผิวดำอ่ะ
วิธีการสังเกต generator ก็คือเราต้องดูเสาไฟมันยื่นขึ้นมาครับ
แดง เสาไป
ปุ้ย
โอ้คุณจีบคุณจีบอะไร
เสาไฟ อะไรเจอเหรอ ครับ
วัดวัดวัด
วิ่งท่านวิ่งกดวิ่ง
เดี๋ยวเสียงอะไร
อ๋อเสียงเลื่อยฆาตกรใช้ตัวเลื่อย
คุณวี ใจเย็นคุณวี
มันไม่ลอย มามา
ที่ตายไปแล้ว
ช่วยด้วยเราโดนลากไปข่มขืนแล้ว
โอ้โห ไม่ใช่
โอ้
ชื่อ
ตัวละครเรา
ต้องหาอะไรอ่ะ
โอ้ยคิดว่าเราเกลียดกัน
เดี๋ยว ตัวละครเรา
ไอ้ยะ
สองท่านหายไปไหนวะ
เราจะแยกเสียงเดินกับเสียง เดินกับเสียง แดงนั่นอะไรวะ
ก็คือคนที่ถูกแขวนครับถ้าเกิดใครแขวนเราจะเจอเราจะรู้
อ๋อรู้ตำแหน่งของ
โอ้ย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 
อ้าวช่วยได้แล้วเหรอโอ้แล้ว
อ๋อ มีอีกาด้วยเรียกข้าว่าอีกา คือแดงๆเราควรเข้าใกล้ไหมครับ
แดงๆก็คือจะบอกว่าคนใครกำลังจะโดนแขวนแล้วเราจะช่วยหรือไม่ก็ได้
ถ้าอยากเป็นพระเอกก็ ถ้าอยากเป็นพระเอกก็ต้องไปช่วยครับ
อ๋อ
โอ้โหถ้าอยากเป็นพระเอก
กดซ่อมซ่อมซ่อมคือ
ต้องกดเมาส์แรกครับเมาส์ซ้าย
อยู่นิ่งๆนะ
ไม่
โอ้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเสียงอะไร
เดี๋ยว
เราโดนแขวนเราโดนแขวนเนี่ย
แขวนนะผม มองไปรอบๆจะเห็นครับว่าเขาโดนแขวนที่ไหน
แหวนคือตายใช่ไหมตายยัง
ไม่แต่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
สามารถมาช่วยได้แต่ไม่มีใครมาช่วยหรอก
มันจะมีหลอดเลือดอยู่ข้างตรงมุมซ้ายล่างครับว่าเราจะทนนานแค่ไหน
พี่
จาก
อ๋อ
ทำให้ตายไป
อะไรนะ
วีเฝ้าใช่ไหมวี
เฟส
เออ
รู้ว่ามัน
เป็นบารัวท่านเป็นบารัว จำไม่ทัน
โอ้
เอาไม่ทันเหรอเอาไม่รู้
ต้องกดเป็นบารัวด้วย
เอารัวๆเหรอผมนึกว่าแบบผมนึกว่าทีเดียวมันหายไปเลย
เอาไม่ใช่อันนั้นไอ้คนซ่อมกดทีเดียวผม
เออ
เอ้า
อ๋อ
เอาผิดดีว่า
แต่ คนที่โดนแขวนคือต้องกดรัวๆเพื่อเอาตัวรอด
อ๋อไปดูคนอื่นได้
อ้าว ตอบ
ผมก็ใจตาม
ไหมเนี่ย
ตอบ
ไปดูคนอื่นได้ปะ
ครับ
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
อ้าว อ้าวเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นโอ้โหเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ
มันไปดูคนอื่นไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ขอใช้
โต้ครับโต้อยู่
ขอใช้สมาธิหน่อยสมาธิสมาธิ สมาธิ
เฮ้ยนิวคุงสู้ๆนิวคุง
อืม ได้อีกไหมโอ้ไม่พลาดเลยดิ
โอเคโอเค
ยอดผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมไปแล้วผมไปช่วยแล้ว
พลาดไปแล้วครับ เอาดิ
เอ้า
จ้า จ้า โอ้ดู มันนี่มาดู
นี่อาศัยจังหวะโซล่าไปล่อแล้วเนี่ย
โอ้ อาอยู่นิ่งๆนะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อกอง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 
ที่เก็บของครับ
เขาได้ generator ไปอันนึงแล้วอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จะอย่าดิ้นตัวละอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เราเข้าให้
เอ้ยถ้าดิ้นจะยิ่งเลือดลดเร็วปะ
เราจะไปช่วยเขาดีไหม
ใช่ครับจริงจริงเลย
อ๋อมีหน้าเมื่อกี้เขาดิ้นรัวๆ
โอ้
แต่ว่ามีโอกาส
เอาไงครับ
เฮ้ยผมมีไฟฉาย
เจ็บที่หลุดนะ
อ๋
มาท่าน
แล้วไงดี
อ
เปอร์เซ็นต์
ตามเลย ตามเลยท่าน
โอ้10%
เอาโซล่าโซล่าอย่าดิ้น
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ไว้ไว้
ทำไมคุณวี่ฟันโซล่าทิ้งอีก
โอ้โห
โซล่า spacebar รัวๆรัวๆ
โอ้
ไป
spacebar รัวๆ
ช่วยโอ้โห
โอ๊ยคุณแบงค์
โอ้ย
โอ๊ย
โดนเลยท่านนี้คงช่วยแทนท่านนี้คงช่วยแทนหน่อย
กดยังไงอ่ะ
นี่คงกด
ช่วยเขาไปช่วยเขากดซ้ายมาซ้ายค้างมาซ้ายค้าง
<laughs>
อ้าวตายเลยทำไง
ทำไมโซล่าคนช่วยเยอะทำไมของเขาไม่มีใครมาช่วยวะ
เออ
ก่อน
โซล่าลาก่อน
ยืบ
โอ้ยหลุดอ่ะโอ้โห
คุณแบงค์หนีคุณแบงค์หนี
เอารอดเหรอ
โอ้โห
โอ๊ยคุณแบงค์
ทำไมเขาไม่เดิน
ตาย
โอ้
เดี๋ยว
รอดยากครับ
เสียง
คุณแบงค์ดิ้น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 
ใกล้
เอ้านิวคุง
เนี่ยไปดูยังไงเนี่ย
นิวคุงมีไฟฉายป่ะไฟฉาย
เอาทางนี้
ใจเย็นใจเย็น
นิวคุงกำลังวิ่งส่วนแบงค์โอ้โห
อ๋อ
อืม
นิวคุงไม่อย่ามาอย่ามา
ไม่มาผมไม่มา
นิวคุงคุณแบงค์มาแล้วนิวคุงหนีแล้ว นิวคุง
วิ่ง
โอ้ ไม่ออกมือกันเลย
เงี้ย
โอ้คุณแบงค์คุณแบงค์ระวัง
แอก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 
คุณแบงค์คุณแบงค์หนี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 ไอ้คุณแบงค์สู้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 อดทนไว้คุณแบงค์
ผมนี่รัวเลย
โอ้โห
จะนิ้วคุ้งไม่น่าจะรอดแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
นิวคุง
แอก
ผมโดน แรงเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแอก
โอ้
ไม่ ไม่แต่ตุ้ยเขาเลยอ่ะแต่จับตุ้ยเขาเลย
นี่อะไรอ่ะ ลอยขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไปไหนไม่ไป
นิวคุง
ไม่ไป
ไม่ใช้แล้วใช้เลยนี่หว่าเออลืมไป
โอ้
นะ อยู่
ปล่อยเข้าไป
นิวคุง
นิ่งๆ อยู่นิ่ง
อ้าว <laughs> ทำไมตายแล้ว
ก็มันเหลือคนสุดท้าย
อ๋อยังไงก็ไม่มีใครมาช่วยอยู่แล้วใช่ไหม มันก็เลยจบเร็ว
อืม
ไปทุกคน้วิ่งสู่ความตาย
โอ
ตะกี้ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยตายอย่างไว
คุณวี่ใจเย็น
อันเต
เรา
ดิคุณวี่
เล่นโหดขอโทษเราเล่นโหดไปขอโทษ ไม่โหดไปขอโทษ
ยืนมอง
อ๋อนี่ด่านสวน
ยืนมองท้องฟ้าได้
เอ
ข้าวโพด
เป็นเช่นเคย
ผมพอจะเดาฆาตกรคนนี้ได้แล้วว่าฆาตกรคนนี้น่าจะเล็งผู้หญิงเป็นคนแรก
น่ากลัวมาก
คุณแบงค์คุณแบงค์ทำไง
เราเกิดด้วยกันแทบทุกครั้งเลยเนาะตามมาท่าน
โอ้ยตกใจนก
เราพยายามไม่วิ่งกันดีกว่ารอบนี้
เพราะว่าถ้าวิ่งมันจะเห็นรอยเท้าอย่าลืมนะครับ
ครับผม
ใช่รอยเท้าสีส้มๆแล้วท่านกิฟอ่ะผมเห็นอยู่แค่สองคนเอง
สีส้มเลยเหรอ
ใช่ครับเห็นคือผีจะเห็นชัดเลยครับ
ใช่เป็นรอยตามทาง
คุณกิฟหายตัวไปคนเดียว
คุณกิฟหายไปคนหนึ่งคุณกิฟอยู่ไหน
เจริญ
ดีมากครับคุณมากครับผม รอต่อไป
โอ๊ยทำไมคุณวี่ต้องมาเกิดตรงเขาตลอดเลยอ่ะ
นี่ครับมองไปข้างบนเห็นเสายื่นออกมานั่นคือ generator
ทำไม
อ้าว ไม่ท่านกิฟจะกดเยอะดิ
เสาไหนอะ
คุณวี่ใจเย็นดิ
นี่ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
แล้วทำไมคุณกิฟถึงรอดมาทางนี้เรา
ก็เรา
ตายกันหมด
ขาคนไปตายแทนนะ
โอ้ ย
แล้วทำไมไม่ไปตามคนอื่นล่ะ ตัวแรกไอ้ใครจะฝากไว้
คุณเว่อย่า เดี๋ยวพอนตะกอน
มันจะ อันนี้ดิ้น
แตกไปกันหมดแล้ว
ดิ้นเร็วดิ้นเร็วดิ้นเร็วเร็ว
โอ้คุณพี่ ปล่อยนะ
คอย แขวนแล้วนะ
โอ้โห
ไปเลย เอออันนี้เป็นฆาตกรล่องหนนะทุกท่านระวังมันจะหายตัวมา
เอาจริงเหรอ มีหน้าล่ะตอนแรกเขาไอ้ตัวอะไรวะอีกาเหรอ
ใช่
10% รีบโตเถอะเป็นแกมาเต้ามึงช่วยเขาไปเหรอ กูขอร้อง ขอร้อง
โอตา
ช่วยด้วยช่วยเขาด้วย
ไม่เอาหน้า
แกงขา โอ้อย่าเลยนะฉันไม่อร่อยหรอกเนื้อฉันนี้
เดี๋ยวฉันไม่ อ้าวอ้าวอ้าวนั่นคืออะไรหรอ
ไปแล้วครับเอ็ดครับ
ละ
เองช่วยด้วย
มานี่ท่านมานี่มานี่เขามานี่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 
ช่วย
สังเกตจากอะไรอะ ถ้าเกิดมี
นั่นดิ
ไม้ใกล้ๆมันมีเสียงป่ะหรืออะไร
นวดนวดไหลขอบคุณมาก
กดเมาส์ซ้ายคนบาดเจ็บคิวได้โอ้ย
เดี๋ยวนะ ผมเห็นนะผมเห็นนะเฮ้ย
ไม่รอดหรอก
ไม่เข้าวะ What
ครับแก
อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้แล้ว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 มันมากันเลยแล้ว
ไม่รอดหรอก
โอ้โห
ช่วยด้วย
มันอยู่ตรงนี้คุณแป้งเอ๊ะ
ไปผมไป
อ่า
ที่เป็น ไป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 เรื่อยๆไปเรื่อย
ดิวคู
มันไปยังไง
อ๋อ
เอาดิวคูอะไรของดิวคูเนี่ย
อ้าวทำไมฟิวเลือดหมดเร็วมาก
โอ้ย Gibpuri
เดี๋ยวเสียง อย่าวิ่งมาทางนี้ดิ
ช่วยด้วยดิวคูเมื่อกี้เขาไปช่วยแล้วทำไมดิวคูรีบตาย
ไม่รู้ ผมจะรู้ไหม
เมื่อกี้เห็น generator มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอมันหายไปไหนแล้ว
ทำไมก็โดดวิ่งไล่
Gibpuri
ร้อยเลยกันนี้
โอ้ โห
มานี่อุ้มกิฟแล้วไป ไป
ช็อตไฟ
ไป เราอุ้มกิฟแล้ว
ไฟในตำนานเมื่อกี้นี่พลาดไม่ระเบิดได้ไงวะ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ใจเย็นใจเย็น
โอ้อยู่ใกล้ๆนี้เลยอ่ะ
ตายโห
เกมแม่งกินเราเป็นคน
เดี๋ยวตอนนี้ปั่น generator หยุดสนใจไม่ได้เดี๋ยวระเบิด
เยี่ยมมากท่าน เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห stun โอ้โห stun โอ้โห โอ้
โอ้โห
stun
อ๋อโอเค
โอ้ยโอ้ย
get แล้ว
นี่
get แล้ว get แล้ว
ไปกดพลาดแล้วมันไม่ระเบิดได้ไงวะ
Gibpuri
ทำไมตามเขาอีกแล้ว
stun Gibpuri เลยสนุกกว่า
โอ้โห
ไม่ ปล่อยสาวแท้ไปให้ไปฆ่าสาวดุนนู่น
โดนไล่แล้ว
สาวดุนก็มาสาวดุน
ตึง
โอ้ยโอ้ย
มา
ตึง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 
ท่าน
ไปแล้ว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 ไปแล้ วไม่อยู่แล้ว
โซล่า
กิ๊บอยู่ไหนเนี่ย
นี่
กิ๊บล้มอยู่นี่หว่า
แบกไปอีกคันหนึ่ง
เขายังไม่เคยไปใช้เครื่อง
ชิด
น่าจะโดนแขวน
generator เลย
ต้องแขวนครั้งที่เท่าไหร่สามป่ะ
คุณ วี่
ครั้งแรก
สองสองละสอง
สองอ่ะถ้าสองแล้วก็
อืม
เหรอเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ทำไมวิ่งไม่ได้
เออ เพราะว่าเราเป็นไฟคนเดียวปะเนี่ย คนอื่นหายเป็นหมด
โอเคได้แล้ว
เออ เอาจริงๆนะคนจริงๆ
ครั้งที่สามโอเค
เดี๋ยวคันที่เท่าไหร่นะ
ที่สามแล้ว
ตายแล้วเหรอ สวยแหละ สวยแหละ คุณวี่ได้สิ่งที่ต้องการแล้วตอนนี้ถึง
ใจเย็นดิคุณวี่
ความตายของพวกเรา
คุณแม่คุณวี่มาแล้ว
คุณกิ๊บยังไม่ตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ธรรมดาเลยนี่หว่า เกิดอะไรขึ้น อ้าวค้าง
เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมหลุดสกายเอากลับมาอีกที
อ้าว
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 นี่โดนแขวน
เข้าค้าง
กะ
ค้างผีค้างครับผีค้าง ผีค้างผีค้างค้าง
อ้าวนี่ค้างกันอยู่วะเนี่ย
ไม่เขาไม่ได้ค้างอ่ะ
ค้างเพราะว่าผมตีคุณแบงค์ไป แล้วคุณแบงค์หลุด
เออ
ก็เลยค้างเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชมโอกาส
กาม
กาดชัดๆเลย
จริงด้วยโอ้โหนี่ผมยืนค้างอยู่กับผีพวกท่านแก้กันได้สบายเลยเนี่ย
เฮ้ยแก้ได้เหรอครับเพราะว่าค้างอยู่
แก้เห็นแก้ได้เรื่อยๆเลยเนี่ย
อยู่แล้วนี่หว่า
แก้เลยครับแก้เลยครับค้างอยู่ผมเดินไม่ได้เลย
เอ้ยเอาเลยเลยลอง
แต่ไกลหลุดนี่เองก็ว่าไหม
อ้าวสกายหลุดกันเหรอ
ก็ว่าอยู่ทำไมพูดไม่ตอบกัน
เออ
อ้าวแล้วทำไมพี่เขากับโซลัสกุ๊กกี้กันอยู่สองคนเนี่ย
เออ
นะครับ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรกันนะ
ค่อยๆทำก็ได้ท่านผีค้างมาแล้ว
ใจเย็นใจร้อนใจร้อนตกใจ
ค้างมาแล้วเรียบร้อยเกมบักจ้าบ๊ายบาย
ดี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 
ตัว
คุณแบงก์กับ
เย่
เห็นคุณแบงก์กับคุณรูบี้คุณแบงก์มาเนี้ย
เลย
คุณพี่ยืนบนคุณแบงก์อยู่ตอนนี้
เอา มันค้างได้โหดมาก
โหดมากอ่ะ
จอผมเห็นเขาถือผมเฉยๆธรรมดานะไม่มีอะไรพิเศษ
เห็น
ใช่ ผมก็เห็นว่าผมกำลังแบก คุณแบกอยู่
เออ
ทำระเบิดก็ไม่ใช่ไหม
บายบาย นั่นเปิดกันจ้า
ค่อยๆทำท่าน
ระเบิดรัว
แน่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โหเข็มนี่อยู่สักใกล้เลยกดทันได้ไง
ขา
ไอ้กิ๊บนั่นกิ๊บมาดูผีหน่อยเป็นไงมั่ง
อยู่ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
ข้างหลังท่านน่ะข้างหลังท่านน่ะ
เดี๋ยวบอกทางให้คุณกิฟต์หัน
เร็วเร็วเร็ว
หลัง หลังคุณกิฟต์ข้างหลัง
เนี่ย
ข้างหลังเหรอ
ตรงไปตรงไปนั่นแหละ ตรงไปเลยแล้วเลี้ยวตรงไปสุดแล้วเลี้ยวขวาตรงไป
ตรงมาท่านตรงมาจะเห็นว่าผีเป็นอะไรอยู่
นั่นแหละเลี้ยวขวา
ไม่ชอบเลย
เดี๋ยวขอปั่นไฟแป๊บเดี๋ยวขอไปดูด้วย
ทำไรเนี่ยโอ้โห
นี่มันสงสารแม่มากเลย
เดี๋ยวขอปั่นไฟให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปดู
แล้วคุณแบงก์ก็ค้างไปเหรอ
ขาขา
ค้างไม่ได้
สองคน
ก็ไม่ได้ค้างกับผี
คุณแบงค์แล้วคุณแบงค์เห็นเขาปะคุณวี่เห็นเขาปะ
เห็น
เดี๋ยวดูนะดูนะ
ต่อหน้าต่อตา
คุณวี่
เนี่ย
มาดิเขาหลบอยู่ตรงนี้มาดิ
ไม่ใช่เหรอ
จริงมันขยับได้
อย่าให้หลุดนะ
ไปดีกว่ากลัว
ไม่หลุดหรอกมันบักแล้วมันบักยาว
อ๋อโอเคมีซ่อนงี้ด้วยอืมอืม
ใช่ใช่
มีซ่อนแต่ว่าก็ได้ยินเสียงหายใจนะฮะ
แอลทำไมระเบิดบ่อยจัง
ท่านก็ลองแก้ดูแล้วก็รอหาทางออกการซ้อมไป
ใช่ใช่ใช่ลองแก้
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วก็ไปตามทางออกที่มันบอกครับ
อยากเห็นผีก่อน
มา
เดี๋ยวบอกทางให้ โซล่า ไหนวะ
น่าจะมาทางซ้ายกันหมดทุกคนนะถ้าอยากจะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับผีกันถ่ายรูป
ตรงไปตรงไปตรงไหน
โซล่าทางนี้ทางนี้ตามเรามาตามเรามา
เดี๋ยวอย่าวิ่งสิ เดินก็ได้ไม่ต้องรีบ
ทำไมอย่าวิ่งอะ
แล้ว
หรอกมันไม่ไปไหนหรอก
วิธีอย่างหนึ่งคือที่คุณนี่เต๋อยู่ใช่ไหมตรงล้าชิวได้ชิวฟรีด้วย
โซล่าฮิวให้เราหน่อยฮิว
ขอไปดู โอ้ฮิวก่อนก็ได้โอเคคุณกิฟต์อยู่นิ่งๆนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค
เอ้ยโซล่าแม่งแต่อ่าง
โอ้ยขาฉีกขาฉีก
เอา
แต่ที่เดี๋ยว
ไอโซล่าฮิวยังไงเนี่ย
เดี๋ยว ก็ดิ
กาพี่กา
อันนั้นตีติ่งหู
ขึ้นไปก่อนไปขอดูก่อนได้
เนี่ยโซล่ามาเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ โซล่ามา
เออ
เอากล้องมาเปล่าเซลฟี่หน่อยเซลฟี่
เดี๋ยวพี่
เซลฟี่
โอ้ย
เลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
เซลฟี่เซลฟี่หนึ่งสอง
โอเค
ก็ด่าเลย
หนึ่งสองแชะ เซลฟี่แล้วเซลฟี่เป็นไงโซล่า ขอจับมือนะคะเป็นแฟนคลับนะคะโอ้โห
โหดร้ายมาก
เอาไปว่าโซล่าดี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 ออกตรงไหนวะ
แยกกันไปเปิดถ้าจำไม่ผิดมันต้องมีทางออกสองทาง
มีทางออกสองทางครับจริงๆสามทางมันจะมีแท็บดอด้วยที่นึงแต่มันจะซ่อนในแมป
มันน่าจะอยู่ตรงมุมขอบมุมเกมอ่ะนี่ไงเจอละเปิด
เราจะไม่
อ้าวโซล่าเจอแล้วเหรอ
ประตูก่อน เดี๋ยวพอมันเปิดปุ๊บน่าจะโชว์ ให้เห็นว่าอยู่ไหนนะ
เป็น escape ม
เสร็จยัง
ไม่ต้องห่วงประตูเปิดช้ากว่านี้ก็ได้ไม่รีบ เอ้ย
ตามหาทางออก โอ้อยู่ตรงหน้า
นี่เห็น
อ๋อ แล้วตอนระหว่างเปิดประตูก็มีผีก็มีโอกาสวิ่งมาอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อืมใช่แหละ
โซล่าเข้าไปได้เลยที่ไปอีกทางนึงแล้ว
ว่าอ๋อเหรอ
อ่ะ
คุณกิ๊บออกมาแล้ว
ไปแล้วนะไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่สวนจตุจักร
เอ้ย
ไอ้แต่ก็ยังบั๊กอยู่อ่ะ
เอาโซละ อ้าว
แต่ได้คุณแบงค์
คุณแพ้
ยังบั๊กอยู่เนี่ยไอ้โน ต้อง
อืม
อะ
โอ้เป็นปลั๊กที่ยอดเยี่ยมมาก
เป็นบั๊กที่ดีมากเลยอยากให้บั๊กบ่อย
จบ ไหม
ๆเฮ้ยกด spectator นะ อ้าวคุณแบงค์ทำไรแบงค์
โอ้
โอ้ยตายแล้วทำไงต่ออ่ะ
เรา
จบแล้วแน่
จบยังไงอ่ะ
Exit Party แบ็กกลับมาก่อนขวาล่าง Exit Party
โอเค